สวัสดี
ถ้าตัวใหญ่นิ่งก็ไปนำกันได้เลย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านพี่อรไทยนะคะ ตอนนี้กำลังจัดเตรียมข้าวของนะคะ ที่จะเดินทางไปที่เพชรบูรณ์พร้อมกันกับพี่อรไทยนะคะ ตอนนี้สาวอรไทยก็กำลังจะขึ้นรถไปพร้อมกับพวกเราแล้วนะคะ น้องลักกี้ น้องแฮปปี้ แล้วก็พี่อรไทยนะคะ วันนี้ไปกับซุปตาใหญ่ ไปกับดาราใหญ่เลยวันนี้ <laughs> เดี๋ยวเราก็จะได้ออกเดินทางพร้อมๆกันกับน้องอึ่งอ่าง พี่สุพจน์ แล้วก็ยอดทองเนาะ ไปช้างเล็กติดๆกันไปเลยนะคะ ประมาณ 3 คันเนาะ เดี๋ยวรอพี่อรไทยก่อนนะคะ แหม เสียงหวานเสียงดีมากเลยพี่อรไทย ไปเดี๋ยวรอเก็บข้าวของเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูอาน้อย อาน้อยของเรา อาน้อยงงว่า เอ๊ะ เราไม่ได้ไปหรือเปล่าวะ ทำไมเราได้ลงจากรถ อาน้อยงงหรือเปล่าว่าทำไมน้อยได้อยู่ข้างล่างนะคะ เดี๋ยวจัดระบบระเบียบใหม่กันก่อนนะคะ จัดระเบียบใหม่กันก่อน ตอนนี้กี้ขึ้นไปรอบนรถแล้วนะคะ ออกเดินทางในวันเกิดพี่กี้ด้วยนะคะ วันนี้วันที่ 6 นี่สาวพี่อรไทย พี่อรไทยขึ้นไปแล้ว อาน้อยบอกผมขึ้นด้วยนะ อย่าลืมผมนะครับ อย่าลืมผมนะครับ พี่อรไทยขึ้นรถเรียบร้อย ขึ้นง่ายมากทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปเพชรบูรณ์กันแล้วนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ <laughs> ดูอาน้อยพยายามแบบ พยายามว่าเอาหนูไปด้วย <laughs> น้อย น้อยอยากไปแล้ว น้อยบอกว่า <laughs> โอ้ย บังเห็ดไหม โอ้ยหนอ ข่อยละเหลือใจเจ้าเด้ ย่านบ่ได้ไปบ่ กลัวไม่ได้ไปนะคะ หกสูงหกกบแล้วพยายามจะถอดเชือกเองแล้ว <laughs> เดี๋ยวจะได้ขึ้นแล้วตัวน้อยสุดเลยหลังเพื่อน
เออ ไอ้เจ๊กันอีกกลุ่ม
ไป น้อย อาน้อยขึ้นกัน ดูสองสาวเขาทักทายกันแล้วนะคะ พี่อรไทยกับน้องลักกี้ อาน้อยไป อึ๊บ อึ๊บ อ๋อ ไปแล้ว อาน้อยบอกว่า เอาเราไปด้วยนะ แหม จกพี่อรไทยแล้วนะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมเดินทางกันแล้วเช้านี้นะคะ ปลายทางเพชรบูรณ์นะคะ กับพี่ๆช้างทั้งหมด 21 เชือกนะคะ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราที่ช่องเพจน้องลักกี้สาวน้อยแสนซน และช่อง YouTube น้องลักกี้พี่โดโด้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ